ย่ายอัน อันนั้นมันไปถือ
เป็นหยัง
แพร่มันไปถือ
เอายาขาหนูเอายาขาหนูไปใส่
อันเหนียวเหนียวไหม
บ่สิเอาไปใส่
เอาไปขาหนูนั่นแหละแต่ว่ามื้อมื้อเช้านี่ไปพับแพร่
อ๋อ สิเอายาขาหนูสิเอายาเอาไอ้ยาไปขาหนู
บ่ เอาไปขาไว้แล้วเอาไปพับแพร่บัดนี้
บ่ เฮ้
ไปพับแพร่ เอาแพร่ไปใส่บัดนี้
อ้าวคือว่าจั่งซั้น
เอาแพร่ไปใส่มันก็ติดบ่ออกซั่นแล้วมัน
เฮ้
มันติดบ่ออกแม่ก็เลยเอา เอาฝอยมาหั่นเอาฝอยไปเฮ็ดออก
บ่ โอ้นี่ล่ะเขาเขาว่าจั่งซี้เด้ยาย
ฮะ
บ่แม่นเอาไปดักกับหนูเดะ เอาไปดักกับเจ้าของคืน <laughs> หนูมันบอก บ่ได้เอาไปดักกับหนูเดะ
เออ
แม่น จั่งใดสิเอาไปดักกับหนูหนูมันบ่ให้ดักกับดอกมันดักกับอันของยายคืน
บัดนี้ <laughs> ย่าเอาแพร่ไปไปสุเอาเก็บเอาแพร่ออกจากลังพับเสียผ้านะ
บ่
มันเป็นติดบัดนี้ติดเห็นได้สิเอาออกได้ไหมว่า บ่มีปัญญา เอาออกแล้วเอามาแช่แช่น้ำ
นี่ล่ะเขาบอกว่าอย่าดักกับคนอย่าดักกับหนู
เอาแช่น้ำแล้วบัดนี้ เอาอีหยังเฮ็ดเอาออกก็บ่ออกบัดนี้
บ่
แม่เลยเอาอันนี้เอาอีหยัง เอาอันนี้
อิหยัง สกอตไบรท์ขัดออกขัดแพออก
คัดออก คัดแค่ออกมันออกบัดนี้
<laughs> บ่
เออ บัดนี้แม่เอามาเฮ็ดนี้นี่มันติดเห็นบ่นี่กินบ่ได้อีกมัน
นี่ล่ะดักหนูหนูบอกว่าดักกับอย่าดักกับหนู
โอ้ แม่ว่าฮะ
หนูมันก็เลยดักกับคนต่ออีก
เออ นี่ใส่แกงแค่ยังกินบ่ได้เด้นี่
แม่นเอาอันใหม่ใส่เลยยาย
เอ้ยตัวนี้ใส่บ่ได้เลยหูแล้ว
แม่น
โอ้ยมันเป็นมันเป็นจังซี่วะ
โอ้ ยายมันเนาะมันล้างจานแรงเนาะ
บ่ล้างไว้อีหยังเลยบัดเขาไปเลี้ยงควายกลับขึ้นมาเขาจะไปตัดหญ้าอีก
ไสบ่ทันได้ไปตัดเลยเนาะ
เขาจะไปตัดหญ้าเดี๋ยวนี้บ่มีหญ้าให้สร้าง บ่มีจักเม็ดเลย
ฉันให้ไปตัดอยู่บ้านฉันแล้ว
ให้สร้างไหม
แม่น
นี่บ่
นี่
เออ
ฉันให้ไปตัดอยู่บ้านฉันโอ้ ควายแล่นอ้อมถีบเลย
ผูกควายเขาแน่เด้อ
ยายจั่งใดมันแท้ล้างจานนี่ โอ้
<laughs>
ผู้เฒ่ามันล้างจานแรงจ้า
บัดนี้จานตัวนี้ใช้บ่ได้แล้วนี่
บ่ต้องใส่
มันบ่แม่น มันบ่แม่นแนวเลยบัดนี้
เอาเอาถิ้มเลยยาย้
เอ ยมันสิติด อันนี้คน
แม่น ยายต้นหยังนี่ยาย
หึ
นี่ต้นหยังนี่
นี่แหละต้นกระยุง
ต้นพะยูง
เอออย่าไปปลูกอยู่นี่
บ่ เอาเบี้ยมาแต่ทางใด
เบี้ยมันน่ะเล็กน้อยมันพากันเอามา
บ่
เออเขาซื้อมาจักบาทมันมีหมด
โอ้ต้นพะยูง อ๋อ
อืม
เบิ่งจ้ะ ล้างจานเสร็จแล้วบัดนี้
อืม
ตาไปทางใด
ตายขอควายอยู่ตัว
บ่
ผู้ไปทายเอาเนี่ย
ตาน่ะเฮ็ดคอกควาย
อืม
โอ้ตาจั่งใดมันแท้ ไปเบิ่งอัน ตาเฮ็ดคอกควายใหม่ก่อนจ้ะต่อเถิบใหม่จ้ะตอนนี้ โอ้เฮ็ดหยังน่ะตา เฮ็ดหยังนี่
หกควาย
เฮ็ดคอกควายอันใหม่บ่
อืม
ขยายพื้นที่บ่
เออ
โอ้
กันละหางานเฮ็ด
หางานเฮ็ดตัวนี้
มันที่ไหนลูกครับโอ้ย
โอ้เฮ็ดให้งัวเอ้ยเอางัวมาบ่คือเอาควายมา
ควายมาหัว
อ๋อควายก็งัวมาอีก โอ
มีบนให้งัวควายอยู่
้ เอาบ่ได้เฮ็ดโรงบ่บัดนี้
บ่ทันถึงฤนี่หรอว่ามันสิหมดอายุฝนหรอมา
แม่นแม่นอยู่มัน หมดแล้ว เอาดินมาถมใหม่อีก
เออก็สิเฮ็ดเรื่อยๆละ
โอ้
ติดต่อ แก้ปัญหาไปก่อน
บ่
จำ ป่วยงัวมากก็พอได้มีบนลงไว้ก่อนนะ
บ่
ถ้าบ่เฮ็ดไว้ก็
เอามาจากตัวนี่
เอา แม่ยศให้ก่อนไปได้นะ อีกอีก อีกอีกอีก เอ่อเอ่อ เอามาอีก กล้วยสอง
ควายสองงัว
งัวก็สี่
โอ้งัวสี่ โอ้ เอามาหลายตัวแฮง
ว่าก็เลยพอมันได้มีบนอยู่บนกินอยู่มันอัดแอกันให้มันอัดกันหลาย
บ่ โอ้
แห้งโปดมันก็
แม่นอยู่
มีต้นกันมีบนแลนหนีเนี่ย
<laughs> ปล่อยเลย ปล่อยแล้วก็ไอ้อันนี้
ปล่อยปล่อยตัวปล่อยตัวแผ่ปล่อยเขาตัวลักปลูกไว้
แม่น ปล่อยไว้เลยดีที่สุดเลยเบิ่ง คอกควายบักใหญ่เลยจ้ะนี่โอ้ คอกควายบักใหญ่เลย
ปีหน้าค่อยหา สังกะสีได้
อ่า
ขายขี้โง่ขี้ขั้วได้มาซื้อสังกะสี
โอ้ได้อยู่แล้วนะคอกควายปาดมาอยู่ค่าไหม ต้นยูคานี่ไหม
ถ้ามีจังสีแล้วอยู่น่ะ
เอามาโอ้ตี
ไปกินเนี่ยแท้มันยังกลับขึ้นมามันยังกินเพี้ยนกินเนี่ย
ตีอ้อมบ่ที่นี่
หืม
สิตีอ้อม
ที่เป็นนี่อ้อมไปพุ่น
อืม
ไว้
อ้าวปลูกต้นนี้ไปนี่ปลูกต้นนี้ไปของเขามันก็แล้วตัว
โอ้ ตีบักใหญ่เลยบัดนี้
อยู่อ้อม
เอาไว้ให้ตากับยายเลี้ยงก็พอ
บ่ลากขี่มันก็ ขี่มันก็จะได้ไหล
แม่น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 
สาดต้องใส่กกสีดาสีดอกกกขนุนกกขนอก
แม่น
เฮ็ดจังซี่
จ้าแม่น
เฮ็ดจังซี่แสดงว่าปลอดภัยแล้วเนี่ยถนน
จ้า
บ่ตายแล้ว ถ้าตะกี้น่ะควายมันสิลงไปลุกลาน
บ่
อืม
อ๋อควายนะสิลงมาพี่
อืม เออเดี๋ยวนี้มันปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
บ่ บางทีก็ยามเวลาควายขี่ก็จับโยนใส่ตัวนี้เลย
ไม่คิด เออ
งามกว่าเก่าอีก
ตอนนี้ถ้าเบิ่งแต่มันสิงามปานยัง
แม่น
เป็นห่มเป็นเย็นเออ
แม่น
สุดยอดเลย
บางทีควายก็ดึงไอ้ ไอ้อันนี้ฝรั่งไปกินบัดทีนี้
มันดึงบ่ถึงดอก
สบายเลย
นี่เบิ่งแต่มันสิหน่วยเด้อเนี่ยบักมี่บักฝรั่งมันนี่
เบิ่งว่าต้น
มันบ่สวยกับงาม
แม่น เป็นร่มไม้อย่างดีเลย
อย่างดีเลย
เมนู เอาเถียงนาหน่อยมาพร้อม เอามาให้ยายนั่ง นั่งในร่มไม้
เดี๋ยวนี้ บ่เดี๋ยวนี้บ่ทันนั่งได้ดอก ขออีกขออีก ห้าปี
ห้าปี <laughs> สินั่งได้เนาะ
ห้า ห้าปีนี่สิแม่นอุ้มอุ้ม
แม่นนั่งได้สบายเลย
สบาย
ร่มไม้ก็หลายนำบัดนี้
หลายนะก็ว่าหนึ่งตัวหนึ่งนี่
แม่น
นี่นี่นี่
จ้า
คุณก็ไม่ได้ต้น อุ้มหลายๆน่ะ
แม่นแม่น
ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยอึมครึมมันในสิเฮ็ดเงิน
แม่น
เปิดน้ำบ่ได้เพราะว่า
ใจว่าจะเฮ็ดรีสอร์ทยาวคุณหอที่
เอาน้ำตัวนี้ให้มันกิน้เลย
โอ รีสอร์ทเอาไว้ให้ยายเจ๊กนอนเล่น <laughs>
มันแตก
ให้คนเขาได้
เช่า
พักอาศัยต่อไปนะ
จ้า
เพราะมันเดี๋ยวนี้ดอก
บ่
ฮอดฮอดใส่ดอก
โอ
ฮอดสวนชั้นใดด้อก ให้เขาลูกหลานหลายเขาสิได้มันประโยชน์
แม่นแม่นอยู่
มัดใส่ไอ้
ยาวมาวันที่
เอามัดใส่หยัง
จอดรถได้ ห้องใหม่ทางนี้ก็มี
จ้า
จอดกันที่คนดีที่
โอ้ความคิดความคิด ตอนนี้กำลังเป็นความคิดอยู่
ลงไปพุ่นก็งามมันใหญ่ขึ้นเบิดมันบ่ข้างล่างมันโล่ง
จ้า โอ
คือจังกั้บต้นในยางพาราล่ะ
จ้าเบิ่งจ้ะ คอกควายบักใหญ่เลยจ้ะ
แล้วผูกไว้ตรงนี้นี่นี่
อนาคตมันเดี๋ยวนี้อนาคต อนาคตนะ
อนาคตคือหางงอ อนาคตคืออะไรคือไถ
อนา
คือไถนา
อนาคตคือไถโอ้ เบิ่งจ้ะโอ้
อนาคตคืออะไรถามเด็กนักเรียน
หางไข่ บ่เมื่อยบ่เมื่อยดอก
อนาคตคือ
หางไถ
ล่า
ไถนา
เบิ่งจ้ะเฮ็ดคอกควายอันใหม่เลยจ้ะคอกควายใหญ่พร้อมจ้ะ
ไถก็เป็นคน
เบิ่งจ้ะ โอ้ ทางไปกินหญ้าก็อย่างดีเลยจ้ะเบิ่งจ้ะ นั่งกินหญ้าของควายจ้ะของคุณตาคุณยายจ้ะ เบิ่งจ้ะอย่างดีเลยจ้ะ
คืออะไรคือดอกแค่น้อย
โอ้เป็นบันไดเต็มเลย เอาไว้ให้ควายได้กินจ้ะเพราะว่าอย่าให้ อันหญ้าติดอัน ขี้ควายจ้ะ เบิ่งจ้ะ
เกี่ยวหญ้า ไม่ใหญ่
พูน
ไปเอา
แม่สูเพิ่นกำลังสิมัดอันควายอยู่จ้ะ
น้ำที่มีน้ำข้างลำไย ตัดน้ำเหี้ยงตัดอยู่หมองได้ล่ะ
ตัดอยู่บ่อนเก่าไหมประสูเพิ่นหูอยู่
หญ้า
ฉันสิไปตัดคือกันนี่
อะไรหนู
หญ้าหญ้า
หญ้าตัดให้สร้างจังรถนึงนะ
ตัดใบมัน
เอาต้นแล้วใส่ไปปลูก
ต้นสิเอาไปปลูกให้ตาตุ้ยไปอันไปปลูกให้ก็ยายเจ๊กไปปลูกให้แน่ ไปปลูกได้บ่ ไหวบ่ยายเจ๊กไหวบ่
ไปบ่ได้แล้วไอ้กินขันคำฉันนี่อาบน้ำข้าแป้งนอนแล้วบ่อมจะเลี้ยนหากันเอง
สิให้ยายเจ๊กไปปลูกหญ้าซอยนี่แหม สิได้บ่นี่
ไอ้เก็บไปบ่ได้แล้ว
ยายเจ๊กไปบ่ได้แล้วเป็นหยังไปบ่ได้
ฮะ ตาบ่ดีพอไปเฮ็ดปั๊บนี่ตามันจะเริ่มมัวเลย
เป็นหยังไปบ่ได้ แม่นบ่
ปวดมันปวด
ว่าสิจ้างไปปลูกหญ้านี่เองนี่
นี่
แม่นตัว
จ้าง